พระพาย รมิดาตอบแล้วหลังโดนชี้เป้าไปเช่ารถกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เมื่อมีข่าวออกมาว่าคู่รักซุปตาร์อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่า ราณีปิดฉากรัก เก้า ปีลงแล้ว โดยทั้งคู่นั้นได้เปลี่ยนสถานะจากแฟนมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้ว โดยทั้งสองคนได้มีการนัดทานข้าวกันและพูดคุยกันถึงความสัมพันธ์ เป็นการตกลงกันทั้งสองฝ่ายและเลิกรากันด้วยดี โดยที่ก่อนหน้านี้ก็มีเพจเช่ารถคอนเฟิร์มว่าเห็นเวียร์และเบลล่ามาเช่ารถด้วยกัน ก็ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยเข้าไปอีกว่าหากทั้งคู่นั้นเลิกกันจริง สรุปแล้วเวียร์ไปเช่ารถกับใคร ล่าสุดก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนานด้านชาวเน็ตก็ได้แสดงความคิดเห็น มีการชี้เป้าว่าล่าสุดคนที่ไปเช่ารถกับหนุ่มเวียร์ก็คือนางเอกสาวพระพาย รมิดา นางเอกสาวร่วมช่องที่เพิ่งจะได้ร่วมงานกับหนุ่มเวียร์ในละครเรื่องกรงน้ำผึ้ง ชาวเน็ตยังบอกอีกว่าพระพายมีแฟนแล้ว และทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวทางด้านพระพายก็ได้ออกมายืนยันว่าไม่ได้ไปน่านพร้อมเวียร์ ศุกลวัฒน์และไม่ได้เช่ารถแน่นอน มีไฟล์บินยืนยัน และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็คงต้องรอให้ทั้งเวียร์และเบลล่าออกมาพูดเอง ซึ่งด้านสาวเบลล่านั้นจะมีการออกอีเวนต์ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้แล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ